สำหรับประเด็นต่อมานะครับคุณชูวิทย์ ตามออกมาขยี้ต่อนะครับโพสต์ Facebook นะครับหัวข้อนะครับ เพื่อไทยก้าวไกลคู่เวรคู่กรรมไปเจอกันที่ทางช้างเผือก
อืม
หรือเปล่า
<laughs> ต้องดูต้องดูอ่ะ
อ่ะนะครับก็ประเด็นแรกนะครับคุณชูวิทย์เนี่ย พูดถึงเรื่องเพื่อไทยทิ้งก้าวไกลนะครับแล้วไปแต่งงานใหม่กับภูมิใจไทยขณะนี้เดินสายหางเครื่องมาประกอบเติมความกระสันให้เกินครึ่งหวังจะขึ้นบ้านใหม่ใช้เงินแขกเหรื่อโหวตนายกเข้าทำเนียบ หน้าด้านถึงขนาดจะไปขอเงินเมียเก่าก้าวไกลอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทมาช่วยทั้งที่เฉดหัวเขาออกจากบ้านขอแค่ให้ได้มีนายกตัวสูงเทียบเท่าอารยประเทศแต่ผลไม้พิษมาจากต้นไม้พิษวันโหวตจะเป็นที่ประจักษ์ก้าวไกลไม่ยอมเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าครั้งแรกเป็นประสบการณ์แต่หากมีอีกเขาเรียก ค่าโง่
อืมซึ่งคุณชูวิทย์นะคะก็ยังโพสต์ต่อว่าคารมเพื่อไทยอ้างบุญคุณว่าเที่ยวก่อนเพื่อไทยก็ยังแซงโหวตให้ตอนเสนอพิธาเป็นนายกเคยผูกข้อไม้ข้อมือกันแล้วก้าวไกลต้องโหวตให้ด้วยย้อนอดีตรำลึกทำรูปหัวใจกระซิบบอกรักกันตลอดไปก้าวไกลโดนปุยี่ปุยำแล้วทิ้งหากไม่เข็ดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเพื่อไทยนอกจากจะหน้าด้านหน้าทนบวกมือยาวสาวได้สาวเอาได้เอาไปฝากอีหนูเสียยกให้คู่ชีวิตที่หวังจะได้เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านจากชนลี เศษเหลือจากลุงคนเก่าอย่าคิดว่าจะพอได้ส่งเป็นนายกลิขิตเวรกรรมมาถึงท้ายสุดตัวใครตัวมัน
คุณชูวิทย์นะครับก็มาโพสต์เรื่องคู่เวรคู่กรรมนะเตือนว่าถ้าเกิดก้าวไกลเนี่ยยังไม่เข็ด
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเข็ดไหม
อืม หนูว่าน่าจะต้องเข็ด
อ่าครับเดี๋ยวเราเราดูต่อไป
อืม
เดลินิวส์ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม